เผยโฉมลิซ่า BLACKPINK แบบสุดจึ้งใน The White Lotus Season 3 เรียกว่ากระแสแรงเกินต้านจริงๆครับสำหรับ The White Lotus ซีรีส์เสียดสีสังคมจาก HBO ที่ล่าสุดนะครับปล่อยทีเซอร์เต็มของซีซั่น 3 ออกมาเรียกน้ำย่อยแฟนๆกันแล้ว ซึ่งครั้งนี้ครับเพิ่มเติมดีกรีความน่าดูแบบจัดเต็มเข้ามาอีก ด้วยการปรากฏตัวของลิซ่าลลิษา มโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK นั่นเองครับที่มารับบทบาทของน้องมุกพนักงานต้อนรับสุดสวยของโรงแรมในซีรีส์ในทีเซอร์นี้ครับเราจะได้เห็นลิซ่าในหลายลุคไม่ว่าจะเป็นซีนในชุดพนักงานโรงแรมที่เต็มไปด้วยเสน่ห์หรือซีนในชุดไทยสุดอลังการที่สะกดทุกสายตา บอกเลยครับว่าแค่ทีเซอร์ยังเห็นถึงเสน่ห์และความสามารถของลิซ่าที่ไม่ธรรมดา งานนี้แฟนๆคาดหวังว่าบทน้องมุกนี่ครับจะเต็มไปด้วยปมลึกซึ้งและการเล่าเรื่องที่เข้มข้นขึ้นมาอีกสำหรับซีซั่น 3 ของ The White Lotus นี้ครับยังคงเนื้อเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของแขกผู้เข้าพักและพนักงานโรงแรม แต่ความดราม่าครับครั้งนี้ดูเหมือนจะเข้มข้นไปอีกระดับหนึ่งและการเพิ่มตัวละครใหม่อย่างน้องมุกยิ่งทำให้ซีรีส์นั้นมีสีสันมากยิ่งขึ้น หลังปล่อยทีเซอร์ออกมานะครับแฟนๆต่างตื่นเต้นและพูดถึงการเดบิวต์ด้านการแสดงของลิซ่ากันอย่างล้นหลามในโลกโซเชียลมีเดียหลายคนนะครับต่างพากันชื่นชมลุคของลิซ่าในชุดไทยและคาดเดาว่าบทบาทนี้จะช่วยผลักดันเธอให้ก้าวขึ้นไปเป็นนักแสดงระดับโลกอีกขั้นหนึ่งงานนี้ต้องบอกว่าทั้งรอชมรอเชียร์น้องมุกครับ